วันนี้ราคาทองขึ้น 750 บาท พวกนายแบกนางแบกบอกว่านี่แหละคือฝีมือรัฐบาล วันเดียวกันหุ้นราคาตกแบบนิวโลนายแบกนางแบกบอกว่าเป็นเพราะไอ้ฝ่ายค้านนี่แหละปล่อยข่าวทำให้ภาพลักษณ์เนี่ยเสียชื่อเสียงประเทศเอาตายหาแล้วเอาตอนที่คุณโรมบอกว่าตัดน้ำตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ต ของประเทศพม่าเดี๋ยวนี้เลยคุณภูมิธรรมคุณสั่งตัดไฟก่อนเลยไม่คุณภูมิธรรมให้คุณอนุทินคุณสั่งตัดไฟก่อนเลยอนุทินบอก จะบ้าเหรอจะให้ไปถามลิงที่ไหนเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยไม่ใช่รัฐมนตรีมหาดพม่าอ้าวไอ้พวกนายแบกนางแบกก็บอกเออใช่ไอ้โรมนี่เพ้อเจ้อเพ้อฝันใช่ไหมอ้าวสุดท้ายแล้วพอรัฐบาลตัดเน็ตตัด ไฟตัดน้ำมันพม่าเอาเป็นยังไงล่ะนายแบกนางแบกเงิบกันไปเอาสุดท้ายตอนหลังคุณโรมบอกว่าจะต้องออกหมายจับหม่องชิดโตนะถ้าเกิดออกหมายจับหม่องชิดโตได้ปุ๊บเนี้ยก็จะยิงปืนนัดเดียวเนี้ยได้นกเป็นร้อยตัวไทยเทาที่อยู่ในประเทศไทยจะถูกร่างแหไปหมดไอ้พวกนายแบกนางแบกก็บอกว่าจะบ้าเพ้อเจ้อป่ะไอ้โรมมึงจะดูหนังแอคชั่นไอ้ฮอลลีวูดเนี่ยมากเกินไปไหมเขาอยู่ประเทศเขามันจะเป็นตำรวจสากลโลกไงเป็นตำรวจประเทศไทยทำอะไรไม่ได้เอาพอสุดท้าย DSI บอกว่ากำลังปรึกษากับอัยการเกี่ยวกับคดีค้ามนุษย์ว่าสามารถจะออกหมายจับในทิศทางไหนกับหม่องชิดตูได้สรุปแล้วการออกหมายจับหม่องชิดตูมันเป็นการประกาศศักยภาพของประเทศไทยว่าจริงจังในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็ส่งไปให้กับอินเตอร์โพลไปประเทศไหนจะได้ไปตามจับได้แต่มันก็คงไม่ไปหรอกใช่ไหมแต่อย่างน้อยอ่ะก็ให้รู้ว่าเราจริงจังซึ่งทุกอย่างเนี่ยมาจากฝีมือของเจ้าโรมหมดเลยแต่นายแบกนางแบกก็บอกว่าไม่ใช่เงิบกันไปเป็นแถวๆแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับไอ้พวกดับหูดับตาแบกกันแบบนี้มาแลกเปลี่ยนกันนะครับคิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า